สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์แผงในตัวนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ รอบข้างนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับ สายชาร์จแถมให้ครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถเปิดออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ได้ทั้งสี่มุมเลยนะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูความสว่างกันนะครับ นี่ครับ สว่างมากครับตัวนี้ครับ step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ step ที่ห้า แล้วก็ปิดนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามได้ครับ